สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันกำลังจะทอดปลานะคะ ค่ะ จะขยำข้าวให้กับน้องหมาน้องแมวค่ะวันนี้ น้องหมาน้องแมวที่บ้าน เป็นไงบ้างคะเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา รู้สึกฝนจะตกแบบชุ่มฉ่ำหัวใจจริงๆเลยค่ะ วันที่ถ่ายคลิปนี่ตรงกับ เทศกาลตรุษจีนพอดีตรงกับวันไหว้นะคะ ไม่รู้จะทำอาหารอะไรให้น้องหมาน้องแมวก็ทอดปลานี่แหละค่ะ ง่ายดี อาหารเม็ดเขาก็ไม่ค่อยกิน อาหารกระป๋องเขาก็ไม่ชอบ เปลี่ยนหลายเมนูแล้วค่ะ จากหมูรวนไก่ย่าง เขาก็ไม่ค่อยทาน ก็เลยลองมาทอดปลาให้เขาดูค่ะ เผื่อเขาจะทานบ้าง เนี่ยค่ะ เลี้ยงสัตว์ เราก็ต้องเข้าใจเขา ปลาก็จะสุกแล้วค่ะท่านผู้ชม อ่า ปลาเราเหลืองได้ที่แล้วค่ะท่านผู้ชม ว้าว <laughs> น้ำมันกระเด็นค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมดิฉันถึงไม่ใช้ตะหลิว นั่นน่ะสิคะ เสร็จแล้วกำลังขยำข้าวค่ะ ปกติเทศกาลตรุษจีนนี่จะได้ยินเสียงประทัดตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ปีนี้เงียบมากเลยค่ะ สถานการณ์แบบนี้ ผู้คนก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนปีก่อนๆนะคะ จับจ่ายกันน้อยมากค่ะ ปีนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็มีโรคระบาดแบบนี้ด้วย น่าสงสารพ่อค้าแม่ค้านะคะ รายได้ก็ลดลง เพราะว่าไม่ค่อยมีคนออกมาจับจ่ายสักเท่าไหร่ ก็ต้องระวังตัวเองกันนะคะ กาดจะตกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปให้น้องหมาน้องแมวกันค่ะเฉาก๊วยมากินข้าวแล้ว อ้าว แต่นับตังไปกินข้าวของตัวเองเลย นู่นนู่นงง หาชามข้าวไม่เจอ <laughs> เฉาก๊วยมากินข้าวมา เฉาก๊วยมา เร็วเร็วเร็วทำเป็นนอนเหงาหงอยเหรอ หนาวเปล่า มากินข้าวก่อนเร็ว มากินข้าวมา เมียวเมียวเอ้ย มัวมัวไม่สนใจ ค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นับตังค์เป็นอะไร อ้าว ไม่รู้ว่าแมวหรือลิงเลย เดี๋ยวก็ตกตุ๊บลงไปละฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย